วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนักเรียน วันนี้ก็ สิ้นสุดนะเป็นช่วงสุดท้ายของกิจกรรมนะครับก่อนที่จะ ประกาศผลรางวัลนะประกาศผลรางวัล ที่กลุ่มไหนที่ได้รับชัยชนะนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ คณะครู ทุกๆท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะครูทุกท่านด้วยครับ
เราขอเสริมว่ามีทั้งครูในกลุ่มสาระและครูที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสาระแต่สละเวลามาช่วยด้วยความเต็มใจอันนี้ต้องขอขอบคุณแบบ แบบมุฎออัฟเลยนะฮะ อ่าก็ สี่ท่านนะครับก็เป็นครูที่เข้ามาช่วยโดยที่ไม่ได้กลุ่มสาระนะแต่ก็เข้ามาช่วยด้วยความเต็มใจปรบมือนี่โดยเฉพาะเลยครับ
แล้วก็
คุณครูฟิล่าคุณครูบีบีคุณครูบัดวีนแล้วก็คุณครูนบีละ นะครับอันนี้เต็มใจเข้ามาช่วย อีกทั้งยังมีศิษย์เก่าที่อยู่ด้านนอกนะ หลายคนนักเรียนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เป็นศิษย์เก่าของเรา แล้วก็ ทำดินละเลยนะฮะผ่านไปได้ด้วย วิสลามนะ
สลับ
โดยดีนะครับ
ก็เท้าความจาก ที่เคยเล่าให้ฟังนะในตอนที่พูดถึง วันที่จะเกิดขึ้นนะในครั้งนี้ นะครับนั่นก็คือ เป็นเพียงแค่คำพูด ผุดขึ้นมานะว่าทำไมของเราโรงเรียนสวนรัฐถึงยังไม่มีค่ายอาหรับหรือว่าอยากจะมีค่ายอาหรับจังเลย นะครับซึ่งคณะครู ทุกๆคนเนี่ยก็คิด อย่างมากนะครับแล้วก็ มันยังจับต้นชนปลายกันไม่ถูกเลย นะครับ ซึ่ง เราก็ลุยกันแบบ เต็มที่เลยนะครับ โดยเฉพาะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูแอนนะครับ นี่คือคนเริ่มเลยแล้วก็แผนการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ครูแอนนะ
เป็นคนก่อวอร์ดนั่นเอง
<laughs>
สร้างปัญหามาให้แล้วก็ให้คนอื่นแก้ครับมีแค่นั้นเอง
เนี่ย แล้วก็ งบเอาจริงๆนะนักเรียนงบก็มาจากเนี่ยนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
แจ้งว่างบประมาณนี้เป็นของกลุ่มสาระที่ครูเก็บไว้เมื่อ เชื่อไหมว่าแบงค์ทุกแบงค์เป็นของแบงค์รอเก้าหมดเลย
อ่า
มีสิบปีอัพที่ครูเก็บไว้แล้วครูก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรจนกระทั่งเมื่อวันหนึ่งโปรแกรมผุดขึ้นมาเสร็จแล้วเขาบอกว่าไม่มีงบให้อัลลอฮ์ก็ให้ทางออกว่าครูก็ไปค้นพบกระเป๋าเก่าๆใบหนึ่งหยิบมามีตังค์ แปดพัน บาท แล้วก็กลายเป็น มัชรูในวันนี้นะครับซึ่งทำดีแล้วเรามีเงินอุดหนุนแบบ แปดพัน บาทในวันหนึ่งก็คือเพียงพอเลยทำดีแล้วอัลลอฮ์ให้ทางออกบทจะง่ายก็ง่ายแล้วก็ขอการสนับสนุนจาก มุชริฟะของเราเนี่ย มาช่วยเหลือนะครับเขาก็เต็มใจมาด้วยความด้วยความเต็มใจยินดีถึงขั้นลงวันหยุดให้เพื่อที่จะมาเจอกับพวกเธอนะไม่ได้หมายความว่าหยุดเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะต้องลงวันหยุดหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับก่อนที่จะเกิด วันนี้ขึ้นเขาต้องเตรียมวันหยุดไว้หนึ่งเดือนเพื่อที่จะได้มาวันนี้ฉะนั้นอยากให้ทุกคนเห็นให้ให้ให้วันนี้ผ่านไปแบบมีคุณค่าแล้วก็เห็นคุณค่าแล้วก็รู้สึกว่าเราทุกคน เรียนภาษาอาหรับแล้วใช้ภาษาอาหรับอย่างมีคุณค่านะครับผม
ก็ในวันนี้ทางกลุ่มสาระภาษาอาหรับก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยครับ ให้ด้วยครับ วิทยากร
ขอเชิญขอเชิญคุณซาร่าครับ สองคนเลย เล็กๆน้อยๆฮะเป็นของที่ระลึก ฝีมือจากคุณครูของเราเองใช่ไหมครับนี่ทำเองอ่า homemade homemade
ติดตามได้ที่ Instagram นะครับของครูสุรีได้เลยนะฮะ
แล้วก็ถึงเวลาจะประกาศยังฮะ
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งแล้วกันนะยังพอมีอยู่ ครูอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกันนะก็หลายๆคน ครูอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือขอเสียงปรบมือให้กับครูสุรีนะ เสียสละแล้วก็คิด แล้วก็ทำเกือบทุกอย่างเลยนะฮะยาซากุลเรายาซากินแล้วหัวคอยรอน และก็ครู มายุรีนะครับขอเสียงหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อย ตอนนี้ไม่อยู่ด้วยนะ
ไม่อยู่ด้วยนะแต่ว่าคอยเป็นคนที่จัดการให้หลายๆอย่างทำให้งานนี้เกิดขึ้นโดย โดยโดยดีแล้วก็เกินคาดดีอย่างเกินคาด นะครับที่คอยมาช่วยเหลือก็ไม่ใช่ครูในกลุ่มสาระแต่เต็มใจที่จะช่วยเหลือ นะครับ
แล้วก็ ครู วาสินีหรือครูอามีนาครับเสียงปรบมือนะ เอาง่ายๆนะฮะ ถ้าผมมีอะไรเนี่ยผมวิ่งเข้าหาครูวาสินี ก็ครูวาสินีก็จะคอยจัดการทุกอย่างนะกับทุกอย่างเช่นเดียวกันก็ก็เราเนี่ยในกลุ่มของสาระภาษาอาหรับนะก็คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันแบบ ก็ฮาๆไปด้วยกันนะครับอาจารย์ ก็ไปด้วยกันลุยด้วยกันตอนแรกก็คือคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันจะเป็นไปได้อย่างไรแบบมันนัวมากๆเลย แล้วก็มองเห็นภาพยากมากก็คือแค่วางภาพคร่าวๆว่ามันจะเป็นอย่างไรในรูปแบบใดๆแต่ว่าปีหน้ามีครั้งคือแน่นอนครับอินชาอัลลอฮ์นะ
เอางั้นถ้าเกิดว่ามีคนไม่พอใจเราก็จะคัดเฉพาะคนที่อยากมาก็ได้ ลงชื่อนะครับ อยากอยู่หรือไม่อยากอยู่ ถ้าอยากอยู่ก็ตกม หก มันซะอีกปีหนึ่งนะครับไม่มีปัญหา นะ เอาละครับและแล้ว เวลาที่ทุกคนไม่ได้รอคอยก็ยังไม่มาถึง แต่เวลาที่มาถึงก็คือเวลาที่ทุกคนรอคอยก็พูดไปทางไหนเนี่ย ประกาศผล การร่วมกิจกรรมของมัชรูอะตัตรีบีฟีตันมียะติมหาราติลลุกะติลอาระบียะอัลอูลาอัลอวัล มัชรูอัลอวัล มัจมุอะที่ จากไหนก่อนดีหนึ่งหรือสองหรือสามเนี่ย มัจมุอะที่ได้คะแนนเป็นลำดับสาม ได้แก่ มัจมุอะอุรดุน ขอเชิญรับรางวัลครับขอตัวแทนครับตัวแทน
ไปรับรางวัลนะครับ
มุสตาดช่วยมอบมอบรางวัลหน่อย อ่า เอาไปแบ่งกันกินแล้วก็แปรงฟันด้วย เดี๋ยวปากเหม็นนะครับ และ มัจมุอะที่ได้คะแนนเป็นอันดับสองได้แก่ มัจมุอะ ยามัน เอาเป็นกลุ่มผู้ชายป่ะฮะ
เยอะมัน
ยาละ
เยอะเลย
ขอวันจีนด้วยขอวันจีนด้วย
เพื่อ อันนี้ก็คือซื้อไปแล้วแล้วก็มาขายกลับต่อ
ยังสด
ซื้อไปแล้วไม่ขายกลับขายต่อ
และ ผู้ที่ทำคะแนนเป็นอันดับห หนึ่งได้แก่
ไม่น่าเชื่อเลย
มิวสิก
แทบไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อจริงๆมัจมุอะอัลลิรอบ ขอบคุณครับด้วยนะ ได้ยังไงเนี่ย
ก็คือ คุณสุมิชินิน จากสองร้อยเหลือยี่สิบนะ โอเคได้ถือว่าต่อของนะต่อราคาเก่งนะฮะ บอกมาเมื่อครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อ่านักเรียนถามนิดนึง กิจกรรมทั้งวันนี้ สำหรับพวกเธอผ่านไหม มีความสุขไหม ทำอยู่แล้วครูก็มีความสุขเช่นกันที่พวกเธอมีความสุขนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอปิดกิจกรรมนะครับฝึกลิ้นชินอาหรับ ของโรงเรียนสุรพิทยาวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอเชิญอาจารย์ฟิกรี่นะครับประธานกลุ่มสาระ กล่าวปิดแล้วก็ ดุอาปิดงานด้วยครับ
อ่ะให้เราพูดว่าอัลฟาติฮะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا تامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تعذبنا إلى يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب
เรา เราถ่ายรูปรวม